สวัสดีค่ะพี่น้อง อุ๊ย
เหยียบว่าสัตว์
แรงมากเรียบร้อยสี่สิบว่าสัญญาว่าท่าน สวัสดีน้องมานะเพชรบ้านแพง
ของมาส่งแล้วของผู้ใดบ่มาส่ง
คือบ่ได้เสื้อ
ฮะ
น่าจะเป็นของน้องมานะ
อะไรนะคะ ของ
ปิดรถก่อน
ที่ยังฝากให้
ถ้วยบวง
โอ้ยยันแต่
ถ้วยบวง
หม้อกระทงกระทะมีเบิด
ถ้วยบวง
ต้องเกิดรุ่นใดเอาเอิ้นถ้วยบวง
ถ้วยบวงอ่ะ
หยุด
เกิดรุ่นไหนเนี่ย
เราเฒ่าแล้วเด้
บุหรี่กันแล้ว
โอ๊ยว่าเป็นตาตื้นเด้อ
ว่าตื่นอีเอ้าพี่จูเพิ่งตื่นประมาณเท่าไหร่วะ
คือประมาณ
แปดโมงสามสิบ
แปดโมง
อาบน้ำออกมา จับรถได้ออกมาเลย
แล้วมีฟ้าผมไม่ถึงแล้ว
มี
อา
บุญอีหยังเนาะเนาะเอ้า
เอา สารอยู่หลังรถ
อิหยัง ฉันลืมเอาสาก
ไปเอามาแม่ไป
ว่า
มาอีกแล้ว
เอามาปูนางดู
ว่าหันเห็นอัน ว่าเห็นว่าเห็นพี่มีนอยู่ปากทางมาแล้วคือหอนไว้เด้อ
ต้องเอามาปู
ขี่รถมอไซค์ติ คันมอไซค์ฮอดไวไวดอก
สาแม่ แม่ไปเอาสากกันลาบู
เป่าผมให้มันแห้งได้เด้อมาหนาหวีผมแน่
บอกใครนี่บอกยกหรือเปล่าปะ
หวีกับท่านได้หวีอยู่
บอกอยู่คือปลาวาว
อันนี้เห็นเนี่ยอันพับพับอันนี้เห็นเนี่ยพับอันนี้เห็นเนี่ยเออ
อันใด อันนี้นะอันใด
ว่าเสร็จเนาะ
พี่จูกินข้าวหรือยัง
ขนาดเราท่านได้ลงรถได้เนี่ย
นี่ คือแน่นอนแต่ว่า
คือทำงานหนักแท้วะ
สวัสดีครับ
ไทยมาแต่สามแยก
ใส่มาแต่ใส่กว่า
สามแยก
โอ้ my god
เยี่ยม เนี่ย เนี่ยคนดังอะเห็นไหมเนี่ย
อย่าไปหาไก่ที่ไหนให้คึมคึมๆอยู่นั่น อารมณ์เขาบ่ใจจอยดิ
เอาลงมาจอยกู
เอาหนาบวชซื่อๆดอก
อืมบ่จักแล้ว
มันก็ตื่นเนาะ
ระวังเขาวีนนั่นดิ
ข้าจะวีนเหมือนใคร
เอามาปูใส่ล่ะ เออมาปูให้นั่งในปวดหัว
ศาสตร์นี่ต้องว่าปูย่ามมือแรงเพราะว่าห้องสิซ้อมข้างนอก
อืม
แต่มือแรงน่ะจะบ่ได้ซ้อมดอก
เป็นหยัง
ว้ายยิ้มเนาะฝนตกเนาะ
ก็มั่นใจแท้วะ พูนเขาไปนั่งพูน
แกกินข้าวกับหยังเออจองพื้นที่ไปเลยจอง
ที่ได้มานั่งนี่ล่ะเขาต้องมีหมองหมองนั่ง
มาแรงไอเอา
เขียนชื่อไว้นำได้บ่เพราะว่าจะลงจากมาเต้นก็คือบ่ได้นั่งแล้ว
ฮันดีกินไปกินข้าวบ่
เนาะไปหาแนวกินปะ
ปากกระเป๋า
เอาบ่ทันเคยย่างไปครัวใหม่จักเทื่ออยู่
ไป
มันจักมุงจักยามนี่มันสิกินทันบ่
ทันทันทัน
มันกินทันอยู่ดอกมีคู่ไก่พ่อจะอาบน้ำไปย่างไปมือก่อน
จากโมงเคยกินบ่ทันก็มาตั้งอันนี้ก็ได้เพราะมันสาดเด็กก็นั่งกินอยู่นี่ลงมาพักก็ยังให้มานั่งกิน
ห้ามนั่งสิแปะไว้พี่ขวัญพี่อาจูมานะเอมมี่หยก
เออ เออ
ตลกเขาสิมาเขียนทับเด้ตลกเขาสิว่า
ตลกหันตลกหน่อยแต่
ว้า
สีซ้อนปะ
อยู่ที่
กินเหนียวกับอันนี้โอ้ยคือมาเป็นมากินเขา
นี่ แม่แม่ใน YouTube บอกว่า
เดี๋ยวก็ไปไปตักมาไว้ก็ได้
แม่ใน แม่แม่ใน YouTube บอกว่าเราเป็นมินิมินิยูทูบ
ยังก็มียูทูบซ่อมหน่อยวะ
อย่างยูทูบเบอร์ดิ
แก๊งยูทูบเบอร์มินิยูทูบ
ต้องน้อยกำลังสิกำลัง กำลังสิเจริญเติบโตไง
เออ
หวยบอมแพ้มาแต่
เคยท่วม
เอามีให้อยู่แล้ว
นี่
เขาไม่มีให้ได้ล่ะ
เขาไม่มีค่ะ
เขาแจกถ้วยเราแล้ว
โอ้ยนี่ใส่อยู่คลิปนี้ตลอด
เขาให้ซื้อค่ะ
เขาให้ไปซื้อกับใครไม่รู้
เออ กับพี่ก๊อฟ
เอิญแน่ เออ ให้มันได้จังสี่แน่เนาะ
อุ้ยมันถ่ายได้ไหมนี่ อย่าถ่ายเห็นชุดนะ
ว่าแต่ยังกินน้านั่น
อืม
เซเว่น
สวัสดีค่ะพี่บอม ก็เป็นแต่ว่าตื่น
คือจะคน
เข้าไป
แต่ตั้งแต่คุณขึ้นนิดนึง
สวัสดีค่ะ นางเอกคนสวย
สวัสดีครับ
เอาเราบอก หายนะ
โอ้ยนางบ่ได้กางเกงตึงแหม
เอ้า
ตัวนี้
ว่าไง
โอเดี๋ยวมาเบิ่งจังเดียว
อันนี้ของอันนี้ของลำเพลินโชว์
เอาเหรอ
ใช่
ดูหน่อยดูหน่อย
ทำไมเรารู้ว่าเป็นของลำเพลินโชว์
เอาก็นั่นไงป้ายเธอเลยอยู่นะ
ไก่ไก่ไก่
เอาสาวหน่อยสาวหน่อย
ก็นั่นเดียว
อ๋อมัน
ของสาวหน่อยมีหอดเนี่ยแต่
สาวหน่อยนี่คนตำบักหุ่งจังเดียว
ตำหุ้งเพื่อจะกิน
มีอะไร
สีตำบ่
ที่ตำให้กิน
มันสิคือมันสิทันบ่ล่ะ
เอา
ตำแตงซะไปตำแตงกับตำมะเฟือนี่
บ่เคยยังมาครัวจักเทื่อ
ท่านอยู่ติ ท่านอยู่บ่เจ้าง่วงเหรอ
กินโล
ก็ตัก
ยัง
เนาะ
ไปเลย ตักไปไว้โรงแรมเพิ่นให้พักนี่ก็พากันกินพากันกินของ
ท่านเออ ไปตำ
อยากกินตำบักอันนี้ไหม
มาน่ะ
เดี๋ยวตำมา
ตำมาหยัง
ตำบักแตง
แต่ว่าสิเฮ็ดทันบ่
เฮ็ดบ่ทันเราก็พากันแล่นล่ะ
มาค่าโคกไว้บ่ได้เด้มีถ้วยใส่บ่สิตำนั่น
เออมีถ้วยใส่อยู่
จานเกิน จานไปใส่เบิด
บ่มี
เอาเต็มหม้อเลย
ยกเลิกสแตนบายก็ซะเฮาก็ได้
พักแล้วเราจะลงมา
ถ้ากะจังมากิน
ยก โคกไปโลดเปียง
ปะ
เขาได้กินอิหยังอะว่าท่านอิหยังไปเบิ่ง
หิวแห้งบ่หั่นมันต้องบวก
โลบ่เห็นบ่ปึ๊บเป็นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น
พะโล้
ไม่ใช่พะโล้
ไม่ใช่พะโล้อะไรทำไมมันกินพะโล้ออกอย่างนี้
จับชายบอกบอก
จับชายไหมแม่น
ต้มคะน้าหมู
จับชาย
ใส่ใส่ขาสั่น
กับชายคือหยังวะ
ก็ต้มกับชาย
จับ
ใช่
Google ต้องมาละ
อะไรคือจับชาย
โอ้ยแม่แม่
ปานมองแบบแรกบ่ได้มองว่าเสลียงเลยนี่
สิกินข้าวเราก็บ่ได้กินเนาะแม่นหยังอะ
ที่มองแบบแรกบ่ได้มองมันเป็นเสลียง
นะครับบรรยากาศตอน
ไปแล้วกินข้าวกันย่าง
เอาลง
ลมแรง
เขา
แต่ก็บ่ได้กิน
แต่ว่าผมว่าได้กินหรอกครับ
อีตอหมาเอาไปใส่ไปทั้งเวทีพุ่น
เอินร่วมเบิร์นขึ้นเวที
เออ
ไว้คือคือแท้
คลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพอกันไม่คลิปหน้าครับ
ขนาด เขากันยังไงบอกเออเออ มันนี่สิพาออกให้
ปะลวง เขาเอินขึ้นเวทีแล้ว
เออ
เออ
อยู่ไกลๆนี่จะโดนโดนสั่งเรียกอีหยังหนึ่งคือว่าเหตุ
แล้วกำลังบิ
เออ
คือว่าอาบว่าอาบน้ำ
วอารมณ์อยู่ปะไม่ไงรุ่นแล้วมา
ย่างมากับเต้นกับพ่อนว่าใด
พูดน่ะ อยากกินกับตำบักหุ่ง
ขั้วกับนี่เอามาจากอย่างไรเหมือนกัน
ยอดอันอิหยังเกาะ ยอดยอดอิหยังเกาะมากันผักขา
มันวางมาพอไง
ดิ
นี่ของยูโร
ทุกคนยังว่ากินให้กัน
อ๋อเป็นของแอดมิน
แบบใจช่วงมันนี่แบบให้มันตัดยอดเอาอะนั่นน่ะ
เว้าให้ฟังได้บ่เป็นหยังน้อน้องคือเศร้าแท
บ่ได้
้ นั่งคอโศก
กูว่าตรงนี้คนนาง
แซ่ ใครสิมานั่งที่ใครล่ะ
บอกมันขาดแรง
เอ้ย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 
อย่าหมดไม่สนลูกใครนะ
นั่งดูดิ
นางนี่
เออ อันนี้อนุญาตนั่งได้
อย่าโอ้ยเบ๊ปากเต็มทีเลยวะ
เอ้ย เบิ่งยูทูบเบอร์
ครับ
อันนี้ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ไอ อันนี้ยูทูบเบอร์คอนเสิร์ตบ่โคแต่เมื่อวาน
เอาแต
อยากกินอยู่ใดย้านขี้แตก
แตหมู่บ้านเพิ่นบ่ขายบ่มื้อนี้
มื้อนี้ก็เอาก็ <laughs> เห็นตั้งแต่มื้อวานแล้วแต่ว่าบ่ย้านซื้อ
ว่าแต่ อ้ายคือบ่เห็นเหรอ
บ่กล้าซื้อย้านขี้แตก
บ่มีเวลากินแหม
ราหากินกินไปเศร้า
ย้านขี้แตกงับ
บัวนุกินก็ยังนั่น
แม่ แม่ให้ลูกชิ้นไม่กินจักสามสิบนะแม่
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
ยังไปฮอดครัวได้กินลูก
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
มันเป็นอาหาร
บ๊ายบาย
เว้าอีหยังเจ้าๆแจ๊ะๆอยู่น่ะ
เอ้ยอย่าด่าแม่ค่ะ
เออแม่แม่ แม่แม่ๆใน YouTube ได้ยินแล้วกัน เออ